สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมและเพื่อนร่วมทางสุดสปอร์ตครับ All New Mitsubishi Triton นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยขนของกันครับ แต่ว่าจะเป็นของอะไรตามมาเลยนะครับ บอกได้เลยฮะวันนี้ไปเปลี่ยนทุกความเชื่อด้วยกันฮะ ผมเองแล้วก็เพื่อนๆนะครับร่วมกันทำธุรกิจเล็กๆครับก็คือการรับออกแบบตกแต่งสวนครับวันนี้แหละฮะลงมือด้วยตัวเองเลยครับไปลุยขนต้นไม้แล้วก็พันไม้ต่างๆที่จะใช้ในการตกแต่งสวนครับ เวลาที่ผมมาเลือกซื้อต้นไม้นะครับส่วนใหญ่ก็มาด้วยตัวเองแหละครับเพราะว่าจะได้ถูกใจด้วยแล้วก็มันเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดนะครับมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่แล้วเวลาที่จะเลือกซื้อแบบเอาเยอะๆเลยนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ามีเพื่อนคู่ใจคันนี้สู้ไม่ถอยครับ งานจัดสวนเป็นงานที่จะต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ความรู้และก็การวางแผนที่ดีด้วยนะครับส่วนการเลือกพันไม้นั้นเนี่ยต้องคำนึงถึงชนิดของต้นไม้ขนาดรูปทรงแล้วก็ราคาครับให้เป็นไปตามแบบที่ลูกค้าเขาต้องการมากที่สุดครับ เพื่อนคู่ใจของผมคันนี้นะครับทั้งอึดทั้งอดทนจริงๆครับถึงแม้ว่าจะซื้อต้นไม้แล้วก็บรรทุกเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ย่อท้อนะครับสบายๆเลยฮะ ถึงสมรรถนะสูงแต่ก็ยังประหยัดน้ำมันและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ จัดมากันแบบหนักๆเต็มกระบะแบบนี้นะครับแต่ว่าผมก็ยังขับมาแบบสบายๆเลยครับนี่แหละครับเพื่อนคู่ใจของผมสุดสปอร์ตคันนี้ครับ All New Mitsubishi Triton แล้วเจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ